เรียนท่านผู้ปกครองนะฮะท่านอธิการบดีแล้วก็รวมทั้ง นักเรียนชั้นม หนึ่ง และก็ม สี่ นะฮะของเรียนสาธิต ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะกับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะ ที่ได้มีโอกาสที่จะมาศึกษาต่อณ โรงเรียนสาธิตนะฮะ พวกเราคงจะได้ฟังท่านอธิการบดีนะในฐานะผู้อำนวยการของโรงเรียนสาธิตเนี่ย ได้นำเสนอนะซึ่ง ท่านท่านท่านฉายภาพทัดไว้ชัดเจนนะครับว่า โรงเรียนสาธิตเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่ มีการจัดการนะที่แตกต่างไปจากที่อื่น นะซึ่งผมว่า เท่าที่ฟังนะก็ ตอบโจทย์นะฮะเรื่องของ ภาพใหญ่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราคงทราบนะฮะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราติดกับดักรายได้ประเทศปานกลางนะฮะ ซึ่ง หมายความว่าไงหมายความว่า ในภาพรวมเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราอาศัยทรัพยากรนะฮะที่มีอยู่อย่างอย่างมากมายแล้วก็แรงงานราคาถูก แต่ต่อไปนี้เนี่ย พวกแรงงานราคาถูกก็ไม่ถูกแล้วนะฮะแล้วก็ ทรัพยากรก็เกือบจะหมดไปแล้วนะฮะ ฉะนั้นการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้ ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตได้เนี่ย มันจะต้องเป็นเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมนะฮะนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีทรัพยากรบุคคลนะฮะที่มี ศักยภาพที่สามารถจะสร้าง งานวิจัยนะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น เขาเรียกอะไรเป็นงาน เป็นนวัตกรรมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสม ทางโรงเรียนซึ่ง การจะสร้าง ทรัพยากรบุคคล ในระดับนี้ได้เนี่ยกว่าที่จะส่งผลในทางการผลิตได้เนี่ยมันจะต้องปูพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กเล็กนะฮะโดยเฉพาะตั้งแต่อนุบาลประถมและโดยเฉพาะช่วงมัธยมเนี่ยเป็นข้อต่อที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะ จะเห็นว่าในช่วงของ ที่โรงเรียนสาธิตเนี่ยที่จะเปิดเนี่ยคือม.ต้นนะม หนึ่งถึงม สาม แล้วก็ม สี่ถึงม หก ซึ่ง จากการที่เราดูนะฮะแล้วก็ เราจะพบว่าช่วงของ วัยเนี่ยเป็นวัยสร้างสรรค์นะฮะฉะนั้นการจัดการโรงเรียนเนี่ยนะฮะการจัดการเรียนเนี่ย จึงจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับเด็กพวกนี้แล้วก็จะต้องไม่ปิดกั้น แล้วที่สำคัญอย่างยิ่ง คือจะต้องมีความพร้อม นะฮะผมเชื่อมั่นว่าทางเรียนสาธิตเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างที่ท่านอธิการบดีได้ พูดถึงนะฮะเพราะว่าเหมือนกับ คือเขาทำมีมีผลงานวิจัยนะฮะที่ ได้บ่งบอกว่าถ้าโรงเรียน มัธยมไหนนะฮะที่ผูกพันนะฮะหรือเชื่อมกับมหาลัย จะสร้างสามารถสร้างความเป็นเลิศในระดับโลกได้นะฮะอันนี้ทางต่างประเทศเขาก็ยืนยันอย่างนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามหาลัยเนี่ยมีทรัพยากรบุคคล มีกระบวนการงานวิจัยเนี่ยต่อเนื่อง นะฮะแล้วก็มีพลวัตนะคือมี การเปลี่ยนแปลงที่ทันกับ โลกอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในสิ่งที่ โรงเรียนสาธิตดำเนินอยู่แล้วก็ผูกติดอยู่กับมหาลัยแล้วมหาลัยเนี่ยคือที่สาธิตเนี่ยที่โชคดีเนี่ย คือถือว่าเป็นเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยฉะนั้นสามารถที่จะนำทรัพยากรบุคคลเครื่องไม้เครื่องมือสถานที่ต่างๆเนี่ย มาหนุนช่วยทำให้การจัดการเรียนการสอนโรงเรียนสาธิตเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง ไอ้แนวโน้มหรือการจัดการเนี่ยซึ่งต่างไปจากโรงเรียนทั่วไปนะซึ่งไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นว่าใน ไอ้โรงเรียนสาธิตที่จะ ดำเนินการในช่วงเดือน วันเริ่มแต่วันที่สิบเจ็ดนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะ เป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งนะฮะที่เป็นทางเลือกที่สำคัญนะฮะ ของประเทศนะฮะที่สามารถจะ ปูพื้นฐานทำให้ ลูกหลานของท่าน นะฮะสามารถที่จะ มีความพร้อมนะฮะทั้งทางด้าน วิชาการนะฮะและที่สำคัญก็คือทางด้าน soft skill นะครับก็คือทักษะที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นภาษา นะฮะไม่ว่าจะเป็นในความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์ นะฮะเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด อย่างเช่นเราคงทราบอยู่เนี่ย การที่ประเทศไทยจะพึ่งตัวเองทางด้านวัคซีนได้ จะต้องมีพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยที่สำคัญ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยความรู้ทางด้าน ฟิสิกส์หรือความรู้ทางด้านเคมีเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยงั้น สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดถึงในเรื่องของสเต็มนะฮะ เรื่องของ ไอ้ฐานไอ้การจัดการเรียนการสอนฐานทวัฒนะผมเชื่อมั่นว่านี่คือโอกาสนะฮะนี่คือแนวทางนะฮะแล้วก็ เราเชื่อมั่นว่าเราจะ เห็น ผลงานของ เด็กเหล่านี้หลังจากที่เขาเติบใหญ่ แล้วเด็กยุคนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะ ประสบผลสำเร็จเร็วนะฮะบางคนอาจจะไม่จะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนถึงระดับ สูงขึ้นนะฮะเขาสามารถที่จะ spin off นะกลายเป็นผู้ประกอบการ ต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะฮะอย่างเช่นที่ต่างประเทศดำเนินการอยู่ อย่างพวกแจ็คหม่าหรือว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กหรืออะไรต่างๆฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันจะต้องปูพื้นฐานเร็วแล้วก็มีความเป็นจริงนะคือเขาได้สัมผัสตรงนะซึ่งอันเนี้ยมหาลัยทักษิณเนี่ยมีทรัพยากรบุคคลที่หลากหลาย แล้วก็มีความรู้นะซึ่งผมเชื่อมั่นว่า คุณพ่อคุณแม่ที่ ส่งลูก เข้ามาเรียนยังเรียนสาธิตมหาลัยทักษิณเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วย ที่ที่จะทำให้ลูกหลานท่านนั้นมีความพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะ ก้าวต่อไปยังโลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับสวัสดีครับ